ใช่เหรอวะ spoil เหรอพี่อัน เราต้องบอกเลยว่า วันไหน คือผมกำลังจะมีเพลงใหม่นะครับทุกคนซึ่งเป็นเพลงที่ผมร้องกับพี่ อั๋นนะครับผม เหมือนกระต่ายอยู่นะเนี่ย ถ้า spoil เพลงนะครับผมวันที่ คือจริงๆอ่ะผมยังไม่ได้แบบ official นะทุกคนแต่ว่า24 24 Bahasa Indonesia dong. Selamat malam. Ya. Aku mau tidur, tapi aku belum mandi. Apakah kamu mandi? Apakah kamu mandi? จริงเหรอมันขนตาวะเนี่ยคือผมตอนแรกผมคิดว่ามันคือแบบ ก็หมดเสียดีเสีย ที่มันเป็นขีดๆอ่ะเหมือนเพ้นท์อ่ะ คือผมเพิ่งจะหายป่วยนะฮะ จริงๆก็ยังไม่ได้หายหรอกแต่ว่า คิดถึงไงคิดถึงทุกคนผมก็เลยแบบว่า สักหน่อย ก็ได้แล้วทางเนี่ย Ah, hola gente. Argentina ใช่ป่าวะ Eso es Argentino. No. เพลงที่จะปล่อยนะครับผม แอดนี่ออนนี่ ถ้า บีดก็ยังไม่ยอมกดให้ Berapa tahun? 22. เล็บสวย แน่นอนนะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเนตรวงแหวนรู้จักไหม ถ้าคุณ มองในตาเนี่ยมันจะเอาให้เห็นว่า คุณจะโดนผมสะกดจิต <coughs> Te amo. Gracias. แล้วก็วันที่29นี้นะโอ้ยไม่เอาดีกว่าเก็บกัน ครับผมอ่ะพูดถึงเพลงใหม่แล้วกัน คือพี่อั๋นก็ทิ้งไปหรือยังเนี่ยนางไปหรือยัง ไปแล้วนะครับมา spoil เพลงให้แล้วก็แบบก็ไปเลย ก็คือวันที่24นี้นะผมก็จะปล่อยเพลงในช่อง bonnadol นะครับผมก็ทุกคนก็ไปกดติดตามนะกดหรือยังฮะกดหรือยัง ถ้ายังไม่กดนะครับผมก็ไปกดติดตามไปกด subscribe เพราะว่ามันจะมีเพลงใหม่ไว้ทุกคนซึ่งเป็นเพลงที่เรียกว่า Masterpiece ของผมหนึ่งใน คือไม่ก็อยากจะ spoil อยู่นะมันได้เปล่าวะเอาปะอยากฟังปะทุกคน คือมันเป็นเพลงที่ผมแต่งไว้นานแล้วแหละ ถ้าคนจำได้วันเกิดผมก็จะแบบว่า ผมมันจะมา spoil เพลงนั้นในวันเกิดผมไปแต่ว่าจริงๆอ่ะ คือตอนนั้นอ่ะมันยังไม่เรียบร้อยดีแต่ตอนเนี้ย เอาวะสักหนึ่งแบบ หนึ่งกลุ่มอะแต่ว่าปล่อยวันที่24นะ <coughs> ยังหายไม่ค่อยหายเจ็บคอดีว่ะ หมอบอกว่าเจ็บคอต้องกินของทอดเยอะๆผมเลยกินแต่ไก่ทอดเลย อ้าวลูกอมหาย spoil เก่งเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ spoil ทีเดียวแล้วทุกคนโอเคปะโอเคปะ เก็บไว้ก่อน ครับผมมาถามมา ผมอยากตอบคำถามทุกคน มาช่วยกดดิโอ้โหโอ้โห โอ้โห คือไอเพลงเนี้ย คือเพลงใหม่ที่ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าอันนี้แม่งจะมีดราม่าไหมเอ้ยผมลองเปิดให้ทุกคนฟังเลยดีกว่า <laughs> โอเคอันนี้ก็อัดกันอยู่ใช่ไหมอันนี้อ่ะ อัดกันอยู่ใช่ไหมอันนี้ผมจะเปิดเพลงท่อนนี้แล้วคนก็ไปลงใน Twitter ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวผมก็จะถามว่าอันนี้จะโดนดราม่าไหมโอเคป่ะ เฮ้ยมันก็แบบว่าเป็นงานแบบทดลองได้ที่ดีนะอ่ะ พร้อมยังอ่ะอัดอยู่ใช่ป่ะ
ไอ้วีไอ้ควายเอ้ยบูลลี่ควายวะ
อ่ะ โอเคป่ะ โดนดราม่าป่ะวะทุกคนว่า Sudah makan ya, aku sudah makan คือผมกลัวว่ามันจะโดนดราม่าแล้วต้องลบว่ะ อ่ะฟังอีกที เฮ้ย ตกใจ เอาแล้วไง spoil ไปเนี่ย
ไอ้วีไอ้ควายเอ้ย
ฉันไม่ได้ร้องคนนั้นร้องหรอกเนี่ยพี่อ่านคือผมอยากรู้ว่าไอ้ท่อนนี้มันจะโดนหรือเปล่าเนี่ยท่อนเนี้ย แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปกด retweet แล้วผมก็จะถามว่า โดนไหมอันนี้จะด่าผมหรือเปล่า เออมันมีท่อนเดียวที่หนึ่ง แต่คือผมชอบเพลงนี้นะครับจริงๆคือผมคิดไปแล้วว่าเวลาที่ผมจะต้องร้องสดเนี่ยผมจะต้อง ราชโย Udah minum obat apakah apa itu apa artinya obat obat Aku tidak tahu apa artinya <coughs> ไม่โดนหรอกมั้งจริงเหรอวะ คือถ้ามันโดนเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลัวมันจะเหมือนเพลงรู้เลยนึกออกปะทุกคนคือกูขี้เกียจมานั่งลบแล้วก็มานั่งแก้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะแบบเดี๋ยวค่อยไปคุยกันฮะ เช็คพี่วันแน่นๆเลยแน่นๆเลยวะ แน่นๆ แน่นๆเลยเหรอเฮ้ยกูเขียม ฉันรู้ คือถ้ามันโดนเนี่ยนึกออกไหม แต่คือ โอ้ยยังไม่อยากจะ spoil เนื้อหาเพลงแต่ว่าเนื้อหาเพลงมันก็ <laughs> ไม่อยากจะ spoil นะแต่ว่าพูดไปแล้ว นั่นแหละครับมันก็เป็นเพลงที่ กระโดดอะทุกคน คือถ้าแบบว่า ถ้าเล่นสดคือเวทีต้องแตกอะเพราะว่าผมกระโดดไง อ่ะพี่วอดู เราจะโดนกันปะวะพี่ <laughs> เราจะโดนอีทอดนั้นปะวะ ไม่เป็นไรนะ อ่ะ ทุกคนไปใน Twitter แล้วผมจะเข้าไป ถามแล้วว่าจะโดนไหม แต่ลูกพี่ผมบอกว่าไม่เป็นไรกินน้ำแล้วก็พักผ่อนเยอะๆใช่ครับมันต้องกินน้ำแล้วพักผ่อนเยอะๆนะครับถึงจะหายไปไว แต่ไม่เคยทำได้เลย อ่ะ รู้เลยว่าเราใครโอเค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  โอเค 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 กูลืม คือผมร้องกับพี่อั๋นแล้วเพลงนี้ เป็นเพลงแรกนะที่ อัดกับพี่อั๋นนะครับผมมันก็เป็นเพลงที่สนุกสนาน นะฮะ ร้องเหรอถ้า คือมันยังไม่ถึงกับ spoil ไงทุกคนบอกทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าผมจะต้องร้องเนื้อเพลงคืออะไรเนื้อปะ รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลองเออว่ะใช่ไหม คือรู้ว่าเสียงแต่มันต้องขอลองปะวะ <coughs> ผมบอกเลยว่ามันเป็น <coughs> เป็นเพลงที่ผมร้องกับ น้องหยินนะครับผม มาทุกคนถามคำถามเลยอ่ะผมไม่อยากคุยเรื่องเพลงแล้วเดี๋ยวจะ กูพูดอะไรเดี๋ยวมันหลุดหมดแล้วเกลียดตัวเอง อ่ะแล้วทุกคนถามคำถามมาเดี๋ยวผมจะ อย่าไปคุยเรื่องอะไรที่มันแบบว่าที่มันโป๊ได้ดีกว่า Kapan kamu ke Indonesia lagi? Aku tidak tahu. Tahun depan. ไปเรื่อยฉันไม่ได้ร้องแต่ร้องครับ <laughs> ฮ่าทุกคนว่าพี่อั๋นต้องร้องเพลงสักหนึ่งเพลงหรือผมว่า เอาไปผมว่าต้องมีสักเพลงแล้วปะลูกทุ่งปะให้พี่อั๋นร้องลูกทุ่งแล้วผมแรป น้ำตาลกับน้ำเชื่อมอะไรหวานกว่ากัน น้ำตาลกับน้ำเชื่อมอะไรหวานกว่ากัน อะไรอะ อะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ยไม่ใช่น้องหยินแต่เป็นแฟนน้องหยินว่ะโอ้ย โอ้ยแรงมาก แรงมากแม่ หมายถึงใครเนี่ย พี่อ่านมาตั้งนานแล้วลูกพี่อ่านมาตั้งนานแล้ว เออน่าโดนยิ่งคุยยิ่งโปะคือแม่งเอ้ยคือผม <laughs> คือผมจะบอกไว้ว่าเต ในค่ายเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครบอกอะไรผมแล้วนะ ไม่ค่อยจะมีใครบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้อง เราจะมีทำอันนี้กันทำจากนี้กันนะนึกออกปะเพราะว่ากลัวผมไปพูดนะ แล้วคือผมเนี่ย คือผมก็ไปพูดคือมันไม่รู้อ่ะนึกออกไหมอย่างอ่ะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้ โอ้ยเป็นหวัดอ่ะ สวัสดีพี่นีนะครับผม Nyanyi dong. Ah, aku tidak bisa. I'm sick man. How to say วะ Aku apa? ลืมอ่ะ Woo? Ah, sakit. Oh, sakit? No. No sakit. Aku tidak bisa nyanyi karena aku sedang sakit kepala. Is it right? Selamat malam. Spoil รายการบินวอดโอ้โหบินวอดเนี่ย <coughs> คือผมบอกเลยว่า EP 1เนี่ย กับ EP 2นี่คือแบบ โอ้โห EP 1ผมถ่ายนี่ทุกผมชิลมากผมจะบอกให้ทุกคน คือ EP 1แม่งแบบ อันนี้คือบอกได้ไหมว่าไปที่ไหนยังไม่บอกแล้วกันเนาะ คือ EP 1เนี่ย มันเหมือนแบบ มันดูน่ารักใสๆอะทุกคนแต่พอ EP 2นี่คือแบบ เหนื่อย EP 2คือเหนื่อยอะทุกคนถ้าทุกคนโอ้ย คือถ้าทุกคนดู EP 2แล้วผมบอกเลยว่า คือมีมในนั้นแม่งมีเป็นล้านอะซึ่งเป็นมีมผมคนเดียวอะนึกออกปะ คือผมไม่อยากจะสปอยว่ามันไปที่ไหนแต่ว่า คือผมรู้เลยว่าแบบหน้าผมแบบ คือมีมอะคือมันคือแบบ มึงไปนอน <laughs> กูเขียม คือมีมแม่งแบบ EP 2คือแบบขุมทรัพย์มีมผมจะบอกให้ เป็นมีมผมคนเดียวด้วยนะ เฮ้ยพี่โซอ่ะพี่สวัสดีพี่โซนะผม ขนาดนี้ก็เปิดคลิปคือถ้ากูมีคลิปเนี่ยกูว่ากูเปิดมาแล้วแต่ว่าโอเค พี่อ่านบอกให้ spoil ฮะทุกคนผมก็ spoil ได้ นั่นแหละฮะก็เลยคือผมจะบอกให้ว่า กูลืมชื่อรายการแล้วรายการมึงชื่ออะไรวะ WXY ครับผมจริงๆไม่ได้ลืมแต่ว่า ใช่ครับคือ WXY เนี่ยผมจะบอกให้ว่าเป็น รายการที่น่าสนใจนะครับผม น่าสนใจตั้งแต่ชื่อแล้วปะ คือ WXY เนี่ยผมชอบชื่อรายการมากทุกคนคือเป็นรายการที่ calculated อ่ะ คือ WXYZ อ่ะนึกป่ะ WXY คือยิน X W WXY W X ยิน คือมันเหมือนแบบว่า calculated เป็นไง ใช่ครับผมจริงๆเมื่อกี้พี่วอมาพี่วอไปปุ๊บไอ้ยินมาแทนเป็นไงน่าสงสัยปะทุกคนน่าสงสัยปะ <coughs> คือไม่สบายนะแต่ว่าพูดมากกูเนี่ย นั่นแหละ เลยกลับมาที่ WXY นะครับ รายการขี้กบอย่าไปดู <laughs> เอาแล้ว มันก๊อปเลยมันก๊อปคอนเทนต์ผมวะพี่โซ คือมันก๊อปคอนเทนต์ก๊อปผมอะ นึกว่า คือ WXY นี่ คือผมว่ามันเป็นชื่อที่ ดีนะ <laughs> ตอนแรก spoil เพลงนะครับผมตอนแรกจะ spoil WXY แต่พอ อีกหน่อยไปกลรักแล้วกูเขียม เนี่ยคือคนรักเนี่ยคือผมจะบอกให้ว่าในกลรักเนี่ยคือผมไม่รู้อะไรเลยด้วยทุกคนเพราะว่า ทีมงานนะแต่กลัวผมไปพูดนั่นแหละแต่ว่า ไม่รู้อะไรเลยถ้าทุกคนมาถามอะไรเกี่ยวกับคนรักคือผมไม่รู้เรื่อง โอ้เชด Oke, Panadol. Aku belum makan. No, makan. Minum Panadol. Tapi aku kenal. ผมจะ คือผมว่าผมเผาคนในค่ายเดี๋ยวผมว่า คอนเทนต์เนี่ยพักก่อนนะเดี๋ยวว่าอีกหน่อยนะกูโดนละสักนึงนะ ใช่ฮะทุกคน คือนอกจาก WXY เนี่ยผมจะบอกเลยว่า ไม่เอา อ่ะใช่ฮะ วันที่ออกเหรอ คือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะ on air วันมันพูดได้ปะวะ หรือว่ามันพูดไปแล้ว เอ้ยผมว่ามันน่าจะประกาศไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คือปลายปีป่ะวะ ใช่ไหม ใช่คิดว่าน่าจะใช่ปลายปี แต่ว่าเพลงผมเนี่ยอ่ะกูกลับมาที่เพลงกูอีกแล้วกูว่าเดี๋ยวกูหลุดมา เปิดให้ฟังเลยไหมทุกคนอ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เออ ไม่เอาไม่ได้ วิตามิน ว่าแล้วไปหยิบอะไรดีวะแป๊บนึงทุกคนรอก่อน คือทุกคนรู้จักวิตามินปะวิตามินซีอ่ะ แล้วคือผมอ่ะ ทำหนึ่ง คือผมกินอันนี้เว้ย อุ้ยมันต้องเดี๋ยวถามว่าโฆษณา คือมันเป็นวิตามินแบบเนี้ย แล้วเม็ดแม่งใหญ่ชิบหายเลยดูดิดูนิ้วโป้งมาดิใหญ่กว่านิ้วโป้งเหรอ แล้วคือผมก็กินแบบว่าคือไม่รู้ไงว่ามันแบบว่า มันสามารถอมได้แบบขนมอะนึกออกปะ แล้วผมก็แบบว่าเอาเข้าปากแล้วกินตามน้ำไปติดคอไอเวน คือนึกออกไหมมันคือผมอะกินวิตามินแบบนี้มาก่อนไหม แบบเนี้ย คือมันเป็นวิตามินที่แบบว่า เม็ดเล็กๆอะถ้าทุกคนเห็นนะ อ่ะเดี๋ยวมียี่ห้อกูโดนอีก คือเป็นวิตามินแบบเนี้ย แล้วคือมันจะแบบว่าต้องกินกับน้ำใช่ป่ะมันไม่สามารถอมได้คือผมก็คิดว่าไอ้อันเนี้ยแม่งเหมือนกันเว้ย <laughs> แล้วคือแม่งแบบโอ้ติดอยู่ตรงเนี้ยไอเวนเกือบตาย คือตายได้แต่ว่าถ้าตายแบบนี้มันสลือไปหน่อยนึกว่าป่ะ วิตามินซีติดคอตายโอ้โห อายอ่ะ อายเลยอ่ะหลับตายตามไม่หลับอ่ะถ้าเงี้ย <coughs> แต่ว่าผมลองกินแบบอมละ คือถ้าผม <laughs> ผมว่าคนให้คงจะแบบรู้สึกผิดนะที่ผมทำให้ผมติดคอ Sedang bersama siapa kamu di YouTube Jangan lupa bertemu di pagi hari. Bicara bahasa Indonesia. Aku sedang bicara bahasa Indonesia. ใช่ฮะทุกคน คือคนให้เขาคงไม่คิดว่าผมโง่ขนาดนั้น <laughs> เนี่ยคือแล้วมันคือผมก็แบบว่าเฮ้ยทำไมมันกินยากจังวะคือกินไปแล้วด้วยนะแล้วแม่งติดอยู่ตรงเนี้ยนึกออกปะแล้วผมก็เลยแบบว่า ดูว่าข้างกล่องแม่งกินยังไงวะ อ๋อสรุปให้เคี้ยว เนี่ยยาอมยาให้ละลายในปากอย่างช้าๆ โอเคแมนโอเค โอเค ให้ร้องเพลงเหรอไม่เอาเดี๋ยวพอ ขอเก็บเสียงก่อน Kalian lucu tapi lebih lucu kamu. Terima kasih. Kipak lo, anu, lale. คือทุกคนรู้จักคำว่ากีปักปะ กีปักนี่มันเป็นคำที่แบบว่า เพื่อนในคลาสสอนไหม มันแปลว่าโกหกแต่ว่ามันเป็นคำที่แบบว่าคนไม่ค่อยใช้ โอ้ยวันเกิดพี่อั๋นซื้ออะไรให้แรงมาก วันเกิดพี่อั๋นเหรอ นี่ไงคือผมซื้อให้ละ ผมซื้อให้ละวันเกิดพี่อั๋น นี่อุ้ยไม่เอามียี่ห้อ อะไรดีวะ วันเกิดพี่อั๋นซื้ออะไรให้ดีวะ ขอหากันนะ โอ้ยนี่ไงทิชชู่หนึ่งแผ่นให้พี่อั๋น บ้าเราก็ต้องเซอร์ไพรส์ปะ การเซอร์ไพรส์ที่ดีที่สุดเนี่ยไงพอเราผมพูดอย่างเงี้ยพี่อั๋นก็จะคิดว่าเฮ้ย มันต้องมีของขวัญอะไรนะแต่คือเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือไม่ซื้อให้เป็นเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่ง พีค พี่โซอ่ะ พี่โซพิมพ์อะไรบ้างวะ ตาฝาด โอ้ยโอ้ยทุกคนไม่รู้วันเกิดพี่อั๋นเหรอ เอาแล้วพี่อั๋นแฟนคลับไม่รู้วันเกิดงอนโดนงอนแน่ทุกคนโดนงอนแน่ จะบอกฟิลเตอร์ยังลาอินปี้ลาอิน ลาอินคืออะไรวะ อ๋อโอเคลาอินเบอร์ อุจิชิมกิปัก <laughs> กิปัก กุรุอากูยะดี นะteman aku di kelas. Ha. Oh, like ada sekata. Oh no no. I don't wanna say that. 5 minutes ยัง อืม ใช่ฮะ โอ้ยพี่โซแรงมาก เห็นอะไรวะ อ่ะคือจะไปละลืมหมดแล้วว่าจะต้องนอนเร็ว สวัสดีทุกคน นี่ก็ไม่นอนกันเนาะเนี่ย 4 ทุ่มครึ่งแล้วทำไมไม่นอนกัน หรือว่าที่เมืองไทยนอนหลับกันเร็วอยู่แล้ว ไม่ใช่ ต้องพูดแล้ว นอนดึกกันเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ใช่หรอพรุ่งนี้วันอาทิตย์โอเค อ่ะคำถามมาทุกคนปังปัง หมูยอขอสองวิจะเป็นมายังไงคะถึงมาไหล ไม่พูดดีกว่า พี่กับยินใครโป๊ะไอ้ยินมันโป๊ะเหรอทุกคนไอ้ยินมันโป๊ะอะไรวะ ไอ้ยินมันโป๊ะบ่อยเหรออันนี้ผมไม่รู้อะ ถ้าผมจะมาไลฟ์กับทุกๆคนดีกว่า <coughs> โอ้ยไม่อยากพูดแข่งอ่ะทุกคน เจ็บคออ่ะโอเค ตีป้อมก่อนนอนอ่ะ ไม่อยาก ได้ยินเหรอไม่เอา สวดอิติปิโสยังเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ทุกคนต้องสวดมนต์ก่อนนอนเดี๋ยวผมนำสวดเองนะทุกคน กี่โมงแล้ววะ อีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว ถ่ายรูปกับน้องแอลลี่เป็นไงบ้างโอ้ย โอ้ย ไปคำถามต่อไปครับ ทำเพลงไว้กี่เพลงแล้ว คือทำที่ทำจริงๆเนี่ยมันมีไม่กี่เพลงทุกคนแต่ว่าที่แต่งไว้เยอะ แต่ว่า <laughs> เผื่อลบโอ้ปวดโหปวดหัวเลย คือมันมีวันหนึ่งที่ไอ้พร้อมเนี่ย ไอ้พร้อมมันจะให้แต่งเพลงแบบว่า อ่ะแต่กู spoil ไม่เอาเก็บไว้ก่อน อ่ะกู spoil ไปแล้วไม่ทันแล้วแหละโอเคก็คือมันจะมีอ่ะ ไปไงต่อวะนะ นั่นแหละเลยผมก็แบบว่ากดลบเพลงเก่าไปแล้วก็เอาเพลงใหม่มาทับไว้ทุกคน หายหมดเลยหายเบิดเลย แต่ว่าไม่เป็นไรพอจำได้ อยู่มท รังสิตฮะ ทำไมถึงตอบกลับคอมเมนต์ได้เฉยไม่รู้วะอ้าวคือจริงเหรอตอบกลับไม่ได้เหรอไม่รู้เหมือนกัน ณดลเคยขึ้นกรรมไหม คือขึ้นนะแต่ว่าไม่ค่อยจะชอบ ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่วะคือผม ไม่รู้วะไม่ชอบคนเยอะๆสตุรุส ยา ทุกคนก่อนนอน ทำตามนะทุกคนทำตามนะโอเคปะ นี่ชึบ เดี๋ยวผมจะมีท่าให้ทุกคนทำตาม นี่ทุกคนลมหายใจเข้าลมหายใจออกดันบอกไม้บานโอเคนะโอเค ใครอยู่ที่บ้านนะครับผมทำตามนะครับผม กูทำอะไรอยู่เนี่ยกูทำอะไรอยู่
ลมหายใจเข้า
พอสดชื่น
ลมหายใจออก
ดังดอกไม้บานให้เป็นไงผมจำท่าได้ตั้งแต่ประถมเดี๋ยวจะมีท่า ฟูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำฟ้ากา อันบางบาง พอเหอะ ว่าเต็มทวิตแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ <laughs> ไปครับทุกคน ฝันดี ทำตามกันหรือเปล่าเมื่อกี้ ที่เมื่อกี้คือทำตามกันหรือเปล่า ผมว่า <coughs> ผมต้องไปนอนพักแล้วว่ะ เดี๋ยวไม่หาย <coughs> ไปครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เหมือนกระต่ายไหม